ครับทุกคนเข้าสู่ Runartarot EP ที่ 3 นะครับ เดิมทีนะตั้งใจว่า EP 3 เนี้ยจะสาธิตในเรื่องของผังพื้นดวงชะตานะครับ แต่คิดไปคิดมาแล้วบางทีถ้าเรายังไม่เข้าใจนะวิธีการนะครับ พอไปเข้าผังแล้วเดี๋ยวมันจะงงนะถึงแม้จะมีพื้นฐานอยู่แล้วก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นกับคำถามปลีกย่อยนะหลายๆ มุมมองหลาย ๆ เรื่องก่อนนะครับ แล้วพอคุณจับ เขาเรียกว่าอะไรจับแนวทางได้อย่างเงี้ยพอคุณเอาไปเข้าผังอะไรมันก็จะง่ายเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของผังทำนายบอกไปแล้วว่า จริงไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเนาะมันเป็นแค่หลักจำนะครับ แต่เวลาที่เราไปเปิดดวงให้ลูกค้า หรือเปิดดวงให้ใครจริงๆเนี่ยเขาจะมีคำถามเยอะแยะมาให้เราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรามาจับคำถามเล่นๆไปก่อนวันนี้นะครับสำหรับสาธิตก็จะเป็นเรื่องของ โอกาสความสำเร็จนะครับ ว่าสมมุติว่าเราตั้งใจว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีโอกาสเนี้ยที่จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ แน่นอนว่าคำตอบมันก็คือเป็น2 ช้อยใช่ไหมคือได้ไม่ได้สำเร็จไม่สำเร็จโอเคไม่โอเคใช่ไหมครับอักษรรูนเนี่ยบอกเลยว่าทายกับคำถามพวกนี้นะ จะแม่นมากนะครับจะแม่นมากแต่อย่าลืมนะครับในเรื่องของสมาธิเรื่องของอะไรต่างๆนะถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วเนี่ยแนะนำมากๆเลย นะครับ มันจะอยู่ในเซ็ตไพ่ทาโร่นี่แหละนะไพ่ทาโร่ของผมอาจจะมี3เล่มมีแค่นี้นะไม่มีเพิ่มเติมมากกว่านี้ละเพราะอันนี้คือเล่มปิดเล่มจบคือหมดความรู้ในหัวมีแค่นี้นะครับ นะเล่ม1นะครับอันเนี้ย ตั้งแต่ basic พื้นฐานเลยทุกคน คือไม่มีพื้นฐานอ่านเล่มเดียวจบนึกออกไหมนะครับมันจะมีนะมันจะมีในลิงก์สินค้ามันจะมีแพ็คอยู่นะครับก็คือเป็นเล่ม1เนี่ยนะครับคู่มือนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีจริงๆไม่ได้กำหนดเล่มหรอกนะที่มาเขียนเล่ม1เล่ม2เล่ม3อ่ะคือมาเขียนเพิ่มเติมเองนะครับอันนี้ชื่อคู่มือนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับจะมีเป็นเซตที่ขายคู่กับไพ่แบบนี้เนาะครับ ที่เป็นเล่มเดี่ยวๆแบบนี้ที่ใครมีไพ่อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่มีพื้นฐานนะอ่านเล่มนี้นะได้ทุกผังเลยนะครับทำนายได้หมดเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าต่อยอดนะไพ่ยิปซีชี้ทางรวยอันนี้มันเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับ การประกอบธุรกิจการทำการค้าค้าขายนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับโอกาสความสำเร็จนะการอ่านค่าพลังงานต่างๆอันนี้เป็นเล่มที่ เขาเรียกว่าอะไร ครบเครื่องขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เล่มสุดท้ายนะที่แนะนำที่บอกก็คือว่าเล่มนี้มันจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมโยงการพลังงานนะครับระหว่างผู้พยากรณ์กับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับหรือถ้าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ นับถือบูชาอยู่ส่วนตัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะเล่มนี้มีข้อแนะนำหมดเลยการสื่อสารกับพลังงานนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับสื่อสารระดับจิตวิญญาณประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีการทำนายผังอ่านในระบบธาตุนะครับในระบบธาตุที่ให้ความหมายอะไรยังไงด้วยนะครับ พิมพ์สี inkjet นะครับทุกเล่มนะ เอาขายของตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรอ <laughs> ไม่แค่จะบอกว่าเล่มนี้นะครับมันมีเนื้อหาที่ละเอียดมากๆนะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่อย่างที่บอกตอนนี้อยากที่จะบอกตอนนี้ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะครับอยากที่จะบอกตอนนี้คือว่า1สมาธินะครับการที่เรา ตั้งจิตตั้งใจนะที่จะถามในคำถามนั้นๆโดยที่ใจเราไม่ได้แกว่งไปที่อื่นนะครับไม่ได้แกว่งไปเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เวลาที่เราหยิบอักษรรูนแล้วจะแม่นยำนะ เคยสอนลูกศิษย์ไปแล้วนะครับว่าอักษรรูนเนี่ย ถ้าเราตั้งใจจริงๆนะครับ มีการเชื่อมโยงพลังงานระหว่างตัวเรากับอักษรรูนชุดของเราอยู่แล้วเนาะทุกคนจะมีชุดอักษรรูนของตัวเองใช่ไหมครับและนะครับ มีสมาธิแน่วแน่อยู่กับคำถามนะคำตอบจะแม่นมากนะแต่ถ้าเราหลุดไปเรื่องอื่นปั๊บ คุณจะไม่ได้คำตอบไม่ใช่คำตอบไม่แม่นนะครับอย่างไพ่ทาโร่เนี่ย โทษทีอันนี้เป็นแพ็คขาย อย่างไพ่ทาโร่เนี่ยนะครับ อันนี้แพ็คสาธิตกับแพ็คขายไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ เพราะแพ็คขายนี่ผมเอาสั่งมาเสริมเฉยๆนะครับ สาธิตเนี่ยจะอยากให้เห็นชัดๆเพราะนั้นไพ่สำรับนี้จะเป็นไพ่ที่ ใช้สอนใช้อะไรแบบนี้มันจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับแต่ว่าแพ็คที่แถมไปให้นะครับ ทั้งเป็นที่ ทั้งที่เป็นชุดเซตนะครับของเล่มหนึ่งนะอันนี้ขายเป็นชุดเซตนะครับแต่ถ้าสั่ง3เล่มเนี่ยไพ่สำหรับนี้จะแถมไปอันนี้ขนาด 10.3 ซึ่งเป็นขนาด 10.3 คูณ 6 เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นขนาดที่ นิยมเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าพกพาสะดวกนะสำหรับสุภาพสตรีใส่กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะง่ายนะครับนะสุภาพบุรุษนะครับอาจจะพก ใส่ถุงเล็กๆแล้วก็เหน็บใส่เป้ใส่อะไรสะพายมันก็จะง่ายขึ้นเนาะอันนี้นะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวคุณจะมีคำถามอีกอ้าวแล้วทำไมที่สาธิตดูใหญ่กว่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะ <laughs> นะครับ นะสิ่งสำคัญคือสมาธินะครับถ้าทายไพ่ทาโร่โอกาสที่คุณจะได้รับคำตอบที่แกว่งไปทางอื่นมันจะเยอะแต่ถ้าคุณทายอักษรรูนนะครับแล้ว ออกมาคนละทิศคนละทางกับคำถามนั่นหมายความว่าอักษรรูนไม่ตอบคุณคุณไม่จำเป็นต้องอ่านเลยถ้าคุณสมาธิไม่ตั้งมั่นพอนะอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลอง เอาเรื่องอะไรดีอ่ะ นี่เข้าเดือนมิถุนายนปี68แล้วใช่ไหมเอาเป็นเรื่องแบบ สิ่งที่ตั้งเป้าไว้นะครับจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนว่าตอนนี้อาจารย์จะมีเรื่องของ การเรียนภาษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะเกี่ยวกับ อาชีพมัคคุเทศก์นะที่ <laughs> นะครับทิ้งร้างไปนานนะครับอาจจะ มา ทำ อะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะเกี่ยวกับเรื่องของงานมัคคุเทศก์นะครับงานจัดโปรแกรมทัวร์อะไรแบบนี้นะทายโอกาสความสำเร็จว่าภายในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะครับ เวลาดูอย่าไปดูไกลนะทุกคนบอกแล้วใช่ไหมครับแต่เวลาคุณเจอคำถามคุณจะเจอคำถามใกล้ๆอยู่แล้วแหละนะเวลามันลูกดวงมาถามคุณนะ เวลาดูอย่าไปดูไกลนะครับ ดูใกล้ๆบีบเวลาให้สั้นที่สุดนะเพื่อที่เราจะได้ทอยและอ่าน ค่าพลังงานอะไรกับคำถามต่างๆได้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ recheck ไปด้วยปรับเปลี่ยนได้ตามแผนตามวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยิงไกลนะเป็นปีปีนู้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปทายไกลขนาดนั้นนะครับการเสี่ยงทายด้วยไพ่และอักษรรูนเนี่ยบอกเลยว่าใช้ในระยะเวลาใกล้ๆแล้วเห็นผลเราจะได้ไปต่อได้นะครับ ภายในเดือนนี้นะครับจะเป็นเช่นไรนะครับกับแผนงานที่คิดเอาไว้นะครับจะประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอาจารย์ใช้รูนไม้นะครับวันนี้นะจะได้เห็น ชัดเจนนะครับ ทอยออกมาอย่างไรพลิกออกมาแบบนี้นะครับอย่าลืมนะตรงๆแบบนี้นะครับ พลิกออกมาตรงๆแบบนี้อันนี้เป็นเกโบ เกโบนี่คือจะด้านไหนก็เป็นอักษรเดิมอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นเบรกคาน่ากับหัวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนี้ปั๊บคุณต้องถอด keyword ออกมาให้ได้ก่อน โทษทีคุณต้องถอด keyword ออกมาเป็นประโยคบอกเล่าให้ได้ก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับอักษรรูนกำลังบอกอะไรกับคุณนะพลังงานของรูนกำลังสื่อสารอะไรกับคุณนะเบรกคาน่ากับหัวนะครับเบรกคาน่าเนี่ย keyword คืออะไรการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมการเริ่มต้นใหม่การเยียวยารักษาแผนงานโครงการอะไรใหม่ๆโครงการ <laughs> แผนงานโครงการอะไรใหม่ๆใช่ไหมครับ การริเริ่มการลงมือทำถ้าเป็นเบคคาน่าตั้งตรงแบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นทิศทางที่ดีๆนะแต่สิ่งที่คาดหวังไว้ใช่ไหมแต่ถ้ากลับหัวปั๊บนะครับมันอาจจะสื่อสารไปได้ถึง บางสิ่งบางอย่างที่ อาจจะไม่ได้ สุขสมบูรณ์ 100% ตามที่คาดหวังไว้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นโครงการใหม่ๆใช่ไหมอย่างเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างว่าที่จะรื้อฟื้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำเนี่ยเกี่ยวกับงานมัคคุเทศก์เกี่ยวกับเรื่องของภาษาเรื่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นภายใน1เดือนมันอาจจะยังไม่ได้เพียงพอที่จะสำเร็จได้หรืองานนั้นมันอาจจะไม่ได้ดำเนินไปราบรื่นนักนะจากเบรกหน้ากับหัวใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันนะได้รูนเกโบมาช่วยประคับประคองไว้นะรูนเกโบเป็นรูนที่ดีนะครับนั่นหมายความว่า สิ่งที่เริ่มต้นใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่ได้สุขสมบูรณ์ 100% นะแต่ คาดหวังได้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะได้รับนะครับ สิ่งดีๆนะครับมีโอกาสที่จะได้รับพรได้รับของขวัญนะได้สามารถที่จะใช้พรสวรรค์ของตัวเองให้เกิดประโยชน์ขึ้นได้จากเกโบที่เกิดขึ้นนั่นเองนะตรงนี้นะครับอย่าลืมดูในเรื่องของระบบธาตุนะทุกคนนะ อยู่ในเล่มนี้สำหรับใครที่ เรียนรู้ใหม่ๆนะครับยังไม่ต้องรีบ คืออะไรคุณเอาความหมายให้คล่องก่อนเอาความหมายให้แม่นยำก่อนนะความหมายจะอยู่ประมาณครึ่งเล่มแรกเนี่ยนะครับเอาความหมายให้คล่องก่อนพอคุณได้ความหมายที่คล่องแล้วนะครับคุณค่อยมาดูในเรื่องของ ธาตุนะครับในมาดูในเรื่องของธาตุทีหลังนะว่าธาตุที่เขามาทำลายกันธาตุเป็นกลางธาตุสนับสนุนกันเวลาอ่านเนี่ยนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าทิศทางของความหมายมันก็จะตีแตกออกไปอีกนะครับถึง9ทิศทางนะเพราะฉะนั้นในอักษรรูน24อักษรนะครับ มีพลังงานหลักๆ24พลังงานพอไปเจอกับคำถาม พลังงานเหล่านั้นจะแปลไปเป็นคำตอบเนาะพอแปลไปเป็นคำตอบปั๊บพอไปเจอกับระบบธาตุอีกคำตอบก็จะฉีกออกไปอีก9ทิศทางนะอักษรรูน24อักษรไม่ใช่น้อยนะครับในการที่จะนำมาทายความหมายนะพูดถึงนะในการสื่อความหมายพอมาจับในเรื่องธาตุเรื่องอะไรต่างๆปั๊บความหมายแตกไปได้เยอะเลยนะตรงนี้นะครับธาตุสนับสนุนกันนะครับอันนี้เป็นลมน้ำนะอันนี้เป็นดินน้ำนะครับเพราะฉะนั้นธาตุสนับสนุนกัน ความหมายมันจะเป็นก้อนเดียวกันถูกไหมทีนี้อ่ะ พอเราเห็นคำตอบแบบนี้ปั๊บหน้าที่ของไพ่ทาโร่คืออะไรหน้าที่ของไพ่ทาโร่ก็คือนะครับมาขยี้ความหมายนะครับว่าเฮ้ยเบรคหน้าที่มันยังไม่สำเร็จเนี่ยเพราะอะไรนะแล้วเกโบที่จะเข้ามาช่วยประคับประคองสนับสนุนนะให้ดำเนินการต่อไปได้เนี่ยคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ทาโร่ก็จะมา เป็นการอธิบายรายละเอียดของรูนที่เกิดขึ้นนั่นเองนะอย่าลืมนะหลักการเนี่ยนะครับใช้ไพ่ทาโร่ในการขยี้ความหมายของอักษรรูนนะครับมันจะทำให้เราเห็นภาพได้แม่นยำขึ้นนะอ่ะตรงนี้รวมๆเลยนะครับว่าสถานการณ์ใน เดือนมิถุนายนนี้นะครับกับโครงการใหม่ที่อาจารย์คิดไว้คาดหวังไว้เนี่ยมันยังไม่สำเร็จก็จริงแหละแต่มันจะมีเรื่องราวดีๆเนี่ยเข้ามานะครับช่วยประคับประคองให้สามารถดำเนินการไปได้นะครับ ก็เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่เหมือนกันนะ สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้น จากอะไรหรือเพราะอะไรนะถ้ามีไพ่บุคคลขึ้นมาแน่นอนว่ามันก็จะต้องเกี่ยวกับคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเนาะ และเป็นไพ่อื่นๆนะ major กับ minor อื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นสถานการณ์นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไร สถานการณ์เป็นองค์ประกอบนะครับของเรื่องราวนะครับที่เรากำลังเปิดถามตรงนี้นั่นเองนะตอนนี้อาจารย์เปิดไพ่ขึ้นมา3ใบนะครับพลิกขึ้นมาเลยนะ เห็นไหมมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะครับหรือสนับสนุนโทษตรงนี้นะครับลองดูเกโบนะลองดูความเข้ากันได้ของเกโบดูซิว่าพอที่จะเป็นคน2คนนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของธาตุไพ่นะทุกคนอยู่เล่ม2นะครับ หน้า69นะครับ69 70อันนี้เป็นเรื่องธาตุไพ่ทาโร่นะครับธาตุไพ่ major นะธาตุไพ่ minor ก็ง่ายๆนะครับตาม สัญลักษณ์เลยนะถ้วยธาตุน้ำใช่ไหมไม้เท้าธาตุไฟนะดาบธาตุลมแล้วก็เหรียญธาตุดินนะครับตรงนี้ดูซิ Justice ธาตุอะไรธาตุลมใช่ไหม Justice ธาตุอยู่หน้าไหน อันนี้ Justice ธาตุลมนะครับ Queen of Wands ธาตุไฟนะครับเป็นสุภาพสตรีธาตุไฟธาตุลมธาตุไฟนะ ก็ถามว่าถ้าจะลิงก์กับเกโบได้ไหมในเรื่องธาตุลิงก์ได้ละหนึ่งนะในเรื่องความหมายก็ลิงก์ได้ถูกไหมเพราะว่าเกโบเป็นเหมือนของขวัญพรสวรรค์นะครับบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของธุรกิจการงานนะเกโบพอเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงานปั๊บมันเหมือนกับการเปิดโอกาสทางธุรกิจหรือเปิดโอกาส สิ่งที่จะได้รับเพิ่มเติมนะข้อตกลงสัญญาพันธะข้อผูกมัดอะไรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นไปได้ไหมว่าจะเกี่ยวข้องกับ justice นะครับเกี่ยวข้องกับความ ยุติธรรมนะครับตัวบทกฎหมายอะไรต่างๆเนาะ ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นองค์กรนะครับที่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเกโบกับ Justice ลิงก์กันได้นะครับ Queen of Wands นะครับก็คืออาจจะเป็นสุภาพสตรีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะซึ่งอาจารย์มีอยู่แล้วนะครับ <laughs> ที่อยู่ในหัวตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นพี่สาวนะเพราะว่าถ้าทำเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต้องอาจจะต้องพึ่งในเรื่องของ contact ของพี่สาวนะครับ Justice อาจจะแทนตัว contact ก็ได้นะ Queen of Wands ก็อาจจะเป็นตัวพี่สาวเองเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเปิดมาก็ค่อนข้างมีความแม่นยำพอสมควรกับตัวเองนะกับคำถามที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ เบรกหน้ากับหัวนะครับดูแล้วน่าจะลิงก์กับอะไร น่าจะลิงก์กับ สี่ถ้วยเนาะเพราะว่าตัวที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะโครงการใหม่ๆที่ยังคิดริเริ่มอาจจะมีความล่าช้าหรือยังไม่เป็นไปเขาเรียกว่าไม่ได้เรียบร้อยภายใน1เดือนได้อะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวข้องกับสี่ถ้วยนะครับเพราะสี่ถ้วยก็คือไพ่ทางเลือกนะอาจจะมีตัวเลือกบางสิ่งบางอย่างการที่ต้องลงมือทำหรือว่ามีแผนงานอะไรหลายๆอย่างแล้วเราอาจจะทำได้ไม่ครบหรือเปล่าเนาะอาจจะเป็นทางเลือกของตัวเราเองที่จะต้องหยิบยื่นโอกาส นะครับหรือว่าหยิบยื่นข้อเสนอให้กับลูกค้าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะอันเนี้ยนะครับก็เลยลิงก์กับเบรคคาน่านั่นเองนะ จาก ผังนะครับสาธิตตรงนี้นะสรุปได้เลยว่าสี่ถ้วยขยายเบรคคาน่ากับหัวนะครับและ Justice Queen of Wands ขยายเกโบนั่นเองนะครับในอันนี้ลิงก์กันทั้งในเรื่องของความหมายและลิงก์กันในเรื่องของธาตุด้วยนะก็เป็นทิศทางที่เราพอที่จะสรุปได้ว่าเอาโอเค เดือนนี้เราก็อาจจะต้องขยันมากขึ้นหรือตั้งใจทำอะไรให้มันมากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้พลังของเบรคคาน่ากับหัวและพลังของสี่ถ้วยนั้นนะครับลดทอนลงไปและความสำเร็จก็จะเข้ามาสู่ตัวเราได้เร็วขึ้นเองเนาะ จันพูดลวนเลยไหม เอาเถอะนะ นะ <laughs> ครับ นะเดี๋ยวจะพยายามมาสาธิตบ่อยๆนะครับจะได้เห็นภาพแล้วก็ พอไปเริ่มเข้าผังนะมันก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับแต่จริงๆผังไพ่มันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะพูดถึงนะ ถ้าตอนนี้ทุกคนถ้าหัวไวไปได้นะครับคุณไล่ไปเลยนะใช้เทคนิคนี้แหละนะครับ ดูความหมายในผังนะแล้วก็จับ สอนรูนจับไพ่ทาโร่แล้วก็พิจารณาร่วมกันใช้งานได้เช่นเดียวกันนะโอเคมา ขายของก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจศึกษาอย่างจริงจังนะครับในเรื่องของไพ่ทาโร่และอักษรรูนนะครับอาจารย์มีขายเป็นชุดเซตนะครับคุณซื้อแยกเล่มได้นะครับแต่เป็นชุดเซตก็คือเนี่ยนะฮะเล่ม 1เล่ม2เล่ม3นะครับ3เล่มนี้นะบวกกับไพ่นะครับ1สำรับนะ780 บาทนะครับถ้าเป็นอักษรรูนนะจะเป็นศาสตร์อักษรรูนในการทำนายดวงชะตานะครับกับยันรูนตรงเนี้ยนะครับเป็นการออกแบบรูปยันนะมีตัวอย่างมีสาธิตมีคำอธิบายครบทุกองค์ประกอบเลยนะครับถ้าเป็นหนังสืออักษรรูนนะครับ2เล่มนี้นะครับ750 บาทแต่ถ้าคุณรับเป็นชุดรูนไม้อย่างที่อาจารย์ใช้เนี่ยนะ เซตเนี้ยนะครับ 1,000 บาทนะเซตนี้ 1,000 บาทซึ่งนะครับอักษรรูนนะคุณหาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยนะจะเป็นรูนหินแบบนี้ก็ได้นะจะเป็นรูนหินแบบนี้ก็ได้นะครับ มีขายนะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะมากมายนะเป็นรูนหินรูนไม้นะครับหรือว่าเป็นไพ่ก็ได้ใช้ได้หมดเลยนะแต่ถ้าเป็นไพ่ของอาจารย์อาจารย์ยังไม่ได้ทำนะครับอาจารย์จะทำไพ่เนี่ยออกมาเป็นรอบๆเท่านั้นนะซึ่งรอบใหม่ยังไม่มีโครงการนะครับเพราะว่ายังติดงานหลายๆอย่างเวลาไพ่มาทีมันต้องมาเข้านะพิธี อธิษฐานจิตนะครับต้องมานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาด้วยแล้วก็ตอนนี้กับโรงงานเก่าก็ เหมือนกับ เซตที่แล้วที่สั่งมาแล้วมันมีปัญหาหลายชุดนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องหานะครับ โรงงานและแหล่งผลิตใหม่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องไพ่ไม่ได้รีบอะไรนะอยากให้ใช้เป็นชุดรูนธรรมชาติก่อน โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ